สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อปั่นจักรยานนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต เอส พี ค่ะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าสาม กิโลนะคะ คิดเป็นกิโลกรัมละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ราคาถุงนี้อยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการคร่าวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ แปดสิบเจ็ด บาทค่ะ
อ่าพี่นางรอก่อนนะคะ
โอเค
พอดี <laughs> พอดีแพ็คหนาแน่นมาหน่อยนะคะ
รีวิว อ่า ใช่แล้วค่ะลูกค้า อ่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นเสื้อปั่นจักรยานค่ะ ลูกค้าจ๋าปั่นปั่นไปเลย ลูกค้าจ๋าปั่นเช้าปั่นเย็นปั่นเที่ยงปั่นสายปั่นบ่ายค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าปั่นเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อปั่นจักรยานนะคะ
ใส่เดี๋ยววิแต่มี
อะไรคะ
มีติดมานิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะ
อะไรเอ่ย
ติดเสื้อบอลมา
อุ้ยดีด้วยล่ะ
ติดเสื้อบอลมาหนึ่งตัวหนึ่งตัวนะคะอาจจะคัดพลาดไปนิดหนึ่งนะคะ
หนึ่งตัวนะคะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าจ๋าใครที่เป็นสายออกกำลังกายสายปั่นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ เป็นเสื้อปั่นของเราใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใส่ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือนะคะ กลุ่มเขาเรียกอะไรนะที่เขาปั่น
ยังไงคะ
ที่เขาปั่นกันเป็นทีมเป็นกลุ่มอ่ะลูกค้า
อ่า เป็นชมรมเป็นแบบว่ายังไงเอ่ย
ใช่
เรียกเป็นกงเป็นแก๊งเป็นอะไรไปได้หมด
อ่า ได้หมดนะคะลูกค้าจ๋า
ได้หมดนะคะลูกค้าค่ะ
ปั่นแบบว่าบางคนเนาะชอบชอบแบบว่าปั่นขึ้นเขาแบบเนี้ย
ใช
คือจัดจัดทริปอ่ะลูกค้าจ๋าจัดทริปนะคะ
่
ลูกค้าจ๋าไปกันหลายๆคนแล้วมีรถจักรยานไปคนละคันลูกค้าจ๋า
ค่ะ
แล้วก็ไปปั่นจากจุดตรงนั้นตรงนี้นะคะ
อ่าใช่แล้ว
ปั่นชมวิวนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ลูกค้าจ๋าไปเป็นทริปไปเป็นแก๊งไปเป็นทัวร์นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ พลาดไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าต้องมีเสื้อปั่นนะคะ
อ่าสำหรับหมวดนี้ ใช่แล้ว เพราะว่าจะได้มองเห็นง่ายเลยนะ เวลาอยู่ข้างถนนเนาะสีสดๆแจ่มๆแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะทำให้รถใหญ่รถยนต์เนาะอาจจะมองเห็นนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าจริงๆนะ ลูกค้าจ๋าพูดถึงเสื้อปั่นอะบางตัวเขาสะท้อนแสง
ค่ะเซฟได้ด้วยนะ
save ได้ด้วยลูกค้าจ๋าบางทีเราปั่นอยู่ดีๆ
ค่ะ
ปั่นข้างถนนอยู่ดีๆ ลูกค้าจ๋าทำให้แบบว่าเพื่อนร่วมทางได้เห็นเราด้วยนะคะว่าเรากำลังปั่นจักรยานอยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะปั่นออกกำลังกายก็ดีนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือจะปั่นไปเป็นทริปเป็นแก๊งเหมือนที่แจ้งก็ดี
อ่าใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อปั่นนะคะ เพราะว่าสีของเขาคือแบบเจ็บมาก
สะท้อนแสงแบบสีปี๊ดมากสีสด่มากนะคะลูกค้าทำให้มองเห็นง่ายด้วย
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือผ้าเขาจะแบบว่าไม่ไม่ซับไม่ซับเหงื่อเข้าไปเข้าไปในตัวเนื้อผ้านะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ อ่า
บางท่านอาจจะคิดว่าอ่ะเสื้ออะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ safe สุด
ใช่ค่ะ
อ่าเน้นเป็นเสื้อปั่นจักรยานโดยเฉพาะดีกว่านะคะลูก่ค้าค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยนะคะ
ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ หก พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
ค่ะ
ต้นทุนต่อตัวนะคะ ประมาณการ แปดสิบเจ็ด บาท ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลย แปดสิบเจ็ด บาทนะคะ
อ่า
ลูกค้านำไปทำราคาขายได้
โอ้ได้หลากหลายเลยลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่ดีคะพี่นางค่ะ
ร้อยเก้าเก้าก็ได้ร้อยยี่สิบก็ดี
โอ้ได้นะ ได้อีกค่ะ
ร้อยห้าก็ได้ ลูกค้าจ๋า
ร้อยห้าเก้าร้อยเก้าเก้าพอดีเนาะพอดีพองาม
ใช่ค่ะ
บางตัวอาจจะเป็นแบรนด์ด้วยนะคะลูกค้าขาขายได้สองร้อยสามร้อยอัพกันเลยทีเดียวนะค่ะ
ค่ะ ใช แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเสื้อปั่นของเราลูกค้าจ๋าแนะนำเลยใส่ได้ทุกวัยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะวัยไหนก็สามารถใส่ได้ ลูกค้าจ๋าบางคนบอกว่าไม่มีเทศกาลปั่นอ่าไม่ต้องใส่เสื้อปั่น
ค่ะ นู่นนี่นั่นนะคะ
ใช่ลูกค้าจ๋าแต่จริงๆแล้วนะ เสื้อปั่นอะสำคัญมากลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะปั่นออกกำลังกายนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าอย่างที่แจ้งเลยว่าสีของเสื้อปั่นอะเขาสามารถแบบว่าทำให้เห็นแบบระยะไกลอะ
มองเห็นได้นะคะลูกค้าค่่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ไม่อันตรายด้วย
ใช
save ความปลอ่ดภัยของตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ช่วยแบบว่าเรื่องกับการแบบอันนี้อันนี้เหงื่อเราแหม
ใช่
คือคือเขาแบบไม่ได้แบบสูบเหงื่อเราเข้าไป
ค่ะ อ่าจะไม่ซึม
เขาเอิญ แม่เขาเอิญสูบ
จะไม่ซึมเข้าไปในเนื้อผ้านะคะลูกค้าค่ะทำให้ระบายง่าย
อ่ะเขาจะไม่สูบนะ
ระบายเหงื่อง่ายด้วยนะคะ
โอ้ยใช
ลูกค้าค่ะ
่ค่ะ แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้แพ็คนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า
อุ๊ย มาเป็นแก๊งหรือเปล่าคะพี่นางคะ
อะไรคะ อุ๊ย
ลายเดียวกันเลย
ใช่
เรามาลายเดียวกันเลย
สาม สีแขนยาวไหมคะของกล้วย
ของหนูแขนกุด
ของพี่แขนสั้นเอ้ยแขนยาว
อุ๊ย มีทั้งแขนยาวแล้วก็มีแขนสั้นด้วยนะคะ
อุ๊ยมาเป็นแก๊งเลยลูกค้าจ๋าเป็นลายนี้
ลูกค้าค่ะ
ตัวนี้แขนยาว
ค่ะ
ตัวนี้แขนกุดอ่าสองตัวแขนกุดลูกค้าจ๋า
แขนกุดค่ะ ตัวนี้แขนกุดนะคะลูกค้าค่ะ
หรือใส่แขนกุดข้างใน
ได
แล้วแขนยาว้ข้างนอกก็ได้นะคะ
ได้อีกนะคะ ลูกค้าค่ะ อุ๊ยสวยๆเลิศๆเลยลูกค้าค่ะ
ค่ะ
กับต้นทุนเพียงแค่แปดสิบหกบาทต่อตัวเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะ คุณภาพเกรด A ของบัคเรา อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
ค่ะ
ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ ซิปเสียหายอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้วจ้ะอู้สีก็คือแปดมาก
สีสวยสีสด
สีสวยเนาะดูดูดิคะลูกค้าค่ะอ่ะมีกี่สีแล้วคะพี่นาง
โอ้โห ตอนนี้คือแบบประมาณ
ให้นับดูว่ามีกี่สีแล้ว
น่าจะเจ็ดสิบเจ็ดสีแล้วค่ะตอนนี้นะคะ สีหลากหลายมาก
เยอะมากนะคะลูกค้าค่ะสุดคุ้มเลยสำหรับแพ็คนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของบัคไว้นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าบัคจะมีรีวิวสองช่วงด้วยกันนะคะ คือช่วงเช้ากับช่วงบ่ายค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสนใจสินค้าหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่เนี่ยอุ๊ยอันนี้เขาใส่อะไรนะคะพี่นางขวดน้ำเหรอคะ
ใส่ขวดน้ำใส่กระดาษ
ขวดน้ำกระโปรงกระเป๋านะคะ
ใช่ใส่ขวดน้ำใส่อะไรนะคะ โทรศัพท์ใส่กระดาษซับ้หน้าใส่ผ้าเช็ดหน้าได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าใช่แล ว อ่าโอ้นะคะ ลูกค้าคะมีเสื้อปั่นไว้ดีกว่านะคะลูกค้าค่ะปลอดภัยกว่า
ค่ะ
safe กว่านะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าอ่ะสุดคุ้มมากๆนะคะชอบถุงนี้สามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะลูกค้าจ๋าถุง่นี้นะคะ
อา อุ้ยพี่นางก็มาเป็นชุดเลยค่ะ
อะไรคะ
มาเป็นชุดเลย
เอาคือดีแท
มาเป็นชุดอุ้ยเลิศเลยอ่ะตัวนี้คือคุ้มเลยลูกค้าค่ะกับต้นทุนเพียงแค่แปดสิบหกบาทเท่านั้นนะค่ะ
้ ค่ะ ใช ค่ะแปดสิบเจ็ดบาทค่ะกล้วยค่ะ
มาแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดบาทนะคะ
อ่า
ประมาณนี้นะคะ
ใช่ แล้วอุ้ยคุ้มนะมาเป็นชุดอ่ะ
คุ้ม ได้เป็นชุดเลยนะคะ
คือไม่ต้องไปซื้อกางเกงปั่นเพิ่มเพราะเขามาเป็นชุดเลยนะคะ
อ่า นะคะ อ่ะหมวดนี้ซื้อเยอะลดเยอะด้วยนะคะลูกค้าขารีบๆกันเลย
ค่ะ
ซื้อครบ สองหมื่น บาทได้ส่วนลดทันที หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะพร้อมเป็นสมาชิกบัคทันทีด้วยสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เป็นสมาชิกเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านนะคะเดือนนี้เราก็มีโปรโมชั่นให้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าโปรร้อนแรงมากโปรต้อนรับแบบว่าเดือนแห่งความรักอีกไม่กี่วันอุ้ยจะได้ดอกสักดอกไหมเนาะนะคะ
สุดคุ้มสุดคุ้ม อ่าดอกอะไรคะพี่นาง
กุหลาบเด
สีอื่นได้ไหมอ่ะ
ได้กุหลาบขาว
อ่าได้หมดชมพ
กุหลาบชมพููนะคะ
นะคะ มีสีฟ้าไหม
พี่ก็อยากได้หลายสิแต่ว่าใครจะให้ใช่ไหม
อ่าอยู่สำคัญอยู่ที่
สำคัญอยู่ที่ใครจะเอามา
จะมีใครให้ไหมนะคะลูก่ค้าค่ะ
ใช ค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับสมาชิกบัคนะคะอย่าลืมใช้สิทธิ์โปรโมชั่นเลยทีเดียวนะคะของเดือนนี้สินค้าจัดโปรหลากหลายรายการมากนะคะสนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่อุ้ยพี่นางคะมีเป็นงานกันหนาวก็มีมาเอาเลิศด้วยล่ะ
อะไรคะ อุ๊ย สวยด้วยล่ะ
เป็นแจ็คเก็ตมาเลยนะลูกค้าขาสวยๆเลยนะคะลูกค้าขาสุดคุ้มเลยสำหรับหมวดนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ามือสองคัดเกรด เอ ของบัคเรานะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่แล้วจ้านะคะแต่สุดคุ้มมากค่ะพี่นางต้นทุนประมาณแค่แปดสิบเจ็ดบาทแปดสิบหก
ค่ะ
แปดสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
สุดคุ้มมากนะอย่างที่แจ้งเลยทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจะอุ๊ยแบรนด์ก็มา
ค่ะ
Adidas นะคะมี Adidas มาด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
อ๋อ Adidas เหมือนกันค่ะ
เอ้าเจ้าของก็เจอ Adidas หรอ
ใช่แล้วอ่ะอันนี้ก็ Adidas เหมือนกันลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์นะคะมีคล้ามาเนาะแต่ว่าในแต่ละถุงเราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะว่าจะเป็นแบรนด์
ค่ะ
Adidas กี่ตัวหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็มีคล้ามาในกระสอบเลยนะคะ
อุ๊ยไนกี้ก็มีมาพี่นางค่ะมีไนกี้
อ่ะอันนี้ขอต่ออีก
ไนกี้ก็มีมา
Adidas ค่ะ
โอ้โหแบรนด์กีฬาก็มีมาหลากหลายมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะกระสอบนี้ Adidas Nike นะคะลูกค้าจ๋า
อุ๊ยอีกแล้วค่ะพี่นางไนกี้ไนกี้อีกแล้วนะคะ
อะไรคะ เอา ทำไมแบรนด์เยอะเท
สวยๆเลย อ่ะนะคะแบรนด์ก็มาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าอันนี้นะคะก็รีวิวนะคะลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าได้เห็นแบบว่า
โอ้ ทุกตัวกันเลยทีเดียวนะคะ
ทุกตัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจสินค้าหมวดนี้หมวดนี้เป็นเสื้อปั่นจักรยานนะคะเป็นงานยุโรปล็อต
ค่ะ
เอส พี นะคะถุงนี้แพ็คนี้นะคะน้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าสาม กิโลคิดเป็นกิโลกรัมละ สี่ร้อยสี่สิบ บาทจำนวนตัวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะราคาถุงนี้ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ แปดสิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี โทรเข้ามาสอบถามจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะว่าเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง Youtube นะคะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ